จะทำอย่างไรครับที่จะชนะใจผู้มุ่งหวังได้นะครับ ในการที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าร่วมธุรกิจนะครับ หรือพยายามชวนคนก็แล้วนะครับทำยังไงก็แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาร่วมธุรกิจในธุรกิจเครือข่ายได้ ในวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการในการสร้างการตลาดเครือข่ายนะครับ ว่าอะไรนะครับที่ผู้มุ่งหวังแท้จริงที่ผู้มุ่งหวังเนี่ยต้องการนะครับ ที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังค้นหาวิธีการที่จะทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเราได้ ในวิดีโอนี้นะครับมีคำตอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปในวิดีโอต่อไปเพื่อมาแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ ได้นำวิธีการผมเนี่ยไปไปใช้นะครับ นี่คือความลับที่แท้จริงนะครับสำคัญที่ที่สุดในการสร้างรายได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในการที่จะสปอนเซอร์คน ว่าวิธีการที่ผู้มุ่งหวังเองเนี่ยต้องการในการที่จะทำธุรกิจเครือข่ายยังไงบ้าง เนื้อหานี้ครับผมจะบอกวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ ในการตลาดเครือข่ายอยู่ประมาณ สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยนะครับหนึ่งคือวิธีการที่จะทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจเราก่อนนะครับ สองคือผู้มุ่งหวังที่จะทำให้โอกาสของเราที่จะทำให้เราเองเนี่ยประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจเครือข่ายขึ้นมา สามครับที่วันนี้ผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยนะครับทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะไปต่อหรือว่าสร้างรายได้ สร้างทีมงานที่เพิ่มขึ้น ตัวของเราเองนะครับ วันนี้จะเจาะกลุ่มเป้าหมายวิธีการนะครับ เพื่อจะดึงดูดวิธีการในการที่จะทำให้ธุรกิจเครือข่ายของเราไปได้ด้วยดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ เราเองเนี่ยต้องการว่าคนเหล่านั้นนะครับเขามองหาวิธีการที่จะทำให้ธุรกิจเครือข่ายของเขาไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อะไรที่ผู้มุ่งหวังนะครับ ต้องการที่จะทำให้หลายๆคนที่ต้องการที่จะทำให้ความสามารถนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะ ต้องการคำตอบนะครับ แล้วก็วิธีการนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยแก้ไขปัญหาในวิธีการที่ขัดข้องนะครับในธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นมุมมองที่จะทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็มีความต้องการเพิ่มขึ้น โอกาสนั้นนะครับ ในธุรกิจทั่วไปนะครับ มันจะทำให้กุญแจความสำเร็จของของเขาเนี่ย เป็นวิธีการในการทำแบบไหนบ้าง ผมเองครับมีตำราอีกอย่างหนึ่งครับที่จะทำให้ธุรกิจเครือข่ายทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงความล้มเหลวนะครับ แล้วก็การเรียนทักษะพัฒนานะครับ การทำธุรกิจเครือข่าย เช่น วิธีการสร้างลิสต์รายชื่อนะครับ หรือว่าสร้างรายชื่อนั่นเองนะครับ และจะทำยังไงให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ บริษัทนะครับ ในธุรกิจเครือข่ายมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่างสอนให้ทุกคนนะครับ ในการสร้างลิสต์รายชื่อที่ผิดๆนะครับ คุณคิดว่าวันนี้นะครับ การสิ่งการทำแล้วก็ลงมือเป้าหมายนะครับ ในสิ่งที่เขากังวลอยู่ หรือผู้มุ่งหวังกังวลอยู่ นั่นนั่นคือวิธีการที่จะทำให้เขา เป็นไปในทิศทางแบบไหนบ้างนะครับวันนี้ฉันฉันเองเนี่ยจะสปอนเซอร์วิธีการวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ต้องทำยังไงทำยังไงบ้างวิธีการที่จะทำให้การสร้าง list รายชื่อยังไงบ้างนะครับผมเองมีวิธีวิธีการเทคนิคยังไงบ้างนะครับติดตามวิดีโอนี้ ในในเรื่องถัดไปแล้วผมจะมาสอนให้ทีทีหนึ่งนะครับ วันนี้คุณคิดว่าปัญหาเกี่ยวกับการสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือให้กับผู้คนเนี่ยนะครับ วิธีการในการสร้างรายชื่อหรือว่าวิธีการในการที่จะสร้าง ธุรกิจเครือข่ายขึ้นมาได้อย่างไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็วิธีการในการสร้างเครือข่ายออนไลน์นะครับหรือว่าในการทำธุรกิจจากที่บ้านเนี่ยนะครับวิธีการนี้นะครับผมเองก็จะมีวิธีการที่การที่จะสอนให้ทำให้เราดูว่าวิธีการที่ผมทำเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงแล้วก็เกิดผลลัพธ์จริงๆนะครับวิธีการในการสร้างกระแสเงินสดนะครับแล้วก็ คนที่เขามาทำธุรกิจเครือข่ายยังไม่สามารถสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ได้นะครับผมเองก็มีวิธีการและก็เทคนิคนี้เช่นเดียวกันนะครับ โดยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับวิธีการนี้นะครับมันจะทำให้ ตัวของเราเองในความสำคัญ ในการดึงดูดคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็เหนือสิ่งเหตุผลใดที่จะทำให้ คนส่วนใหญ่เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่สามารถที่จะไปต่อแล้วไม่สามารถมีกระแสเงินสดเข้ามาได้ผมมีวิธีการและก็เทคนิคตรงนี้ให้ดูให้ด้วยก็แล้วกันซึ่งนะครับมันหลายคนครับว่าวันนี้ในการที่จะได้ผลลัพธ์เช่น สอนให้ทำให้เขาเนี่ยแบ่งปันวิธีการในการสร้างเครือข่ายเช่นสอนให้ทำให้เขาเนี่ยสปอนเซอร์คนหรือว่าสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังได้ยังไงบ้างนะครับสอนวิธีการที่จะสร้างธุรกิจออนไลน์จากที่บ้านทำยังไงบ้างครับสองครับวันนี้นะครับที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะครับเพราะฉะนั้น ว่า ไม่ชอบในการที่จะประชุมประชุมในโรงแรมนะครับแล้วก็เดินทางไป ในที่ไหนก็แล้วแต่นะครับวันนี้นะครับผมเองก็จะมีวิธีการที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายหรือว่าแบ่งปันในธุรกิจเครือข่ายคือสี่ครับวันนี้นะครับ วิธีการในการสร้างระบบนะครับหรือว่าเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีประสิทธิผลเช่นในการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังต้องทำยังไงบ้างให้มีรายชื่อแบบเยอะๆนะครับผมมีวิธีการตรงนี้ด้วยนะครับห้าครับวันนี้ระบบเทรนนิ่งของผมเองเนี่ยนะครับผมจะสอนวิธีการตั้งแต่ขั้นขั้นที่หนึ่งในการเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายเข้ามาเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเองเนี่ยจะแบ่งปันวิธีการและก็ประโยชน์นะครับแบบสม่ำเสมอทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูวิดีโอของผมเนี่ยนะครับนำวิดีโอของผมเนี่ยไปใช้ได้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็จำนวนเครือข่ายนะครับที่จะทำให้ช่วยเหลือผู้คนเนี่ยนะครับเพื่อทำให้เขาหลุดพ้นวงวังวน อย่างแท้จริงในการที่ทำให้เขาเนี่ยล้มเหลวในธุรกิจเครือข่ายผมเองก็มีวิธีการตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปรียบเสมือนมันปลาฝูงใหญ่ๆครับคนนี้รอคอยทำให้เขาทำให้เราเนี่ยไปจับครับแต่วิธีการที่จะจับ กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการที่จะทำให้ธุรกิจเครือข่ายของเราเนี่ย ดำเนินไปด้วยดีนะครับหนึ่งคือวันนี้นะครับ สรุปให้นะครับว่าหนึ่งคือวันนี้นะครับต้องสอนวิธีการที่จะทำให้สร้างกลุ่มรายชื่อหรือว่า list รายชื่อเป้าหมายที่แท้จริงนะครับที่ไม่ใช่ไปสแปมนะครับใน Facebook สองคือวันนี้นะครับเมื่อเราสร้าง list รายชื่อแล้วเราจะต้องสร้างในระบบเครื่องมือที่เป็นระบบอัตโนมัติแบบจริงๆนะครับโดยการที่เรามี list รายชื่อแค่หนึ่งรายชื่อเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรแค่ตั้งระบบ auto นะครับเป็น วันต่อวันนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปและทำให้ทำให้เขาเนี่ยรับรู้ถึงวิธีการที่เราเนี่ยแบ่งปันวิธีการในการทำรายชื่อนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ติดตามวิดีโอผมถัดไปอีกแล้วกันนะครับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าวันนี้อยากจะมี รายชื่อผู้หวังที่มากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อเดือนเดือนละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน รายชื่อนะครับต่อครั้งนะครับต่อการที่เป็นระบบ list รายชื่อจริงๆนะครับผมมีวิดีโอฟรี training ครับกดรายชื่อตรงนี้นะครับเข้ามา training กันนะครับยังไงเจอกันครับ